สวัสดีเจ้าพบ
สวัสดีครับ
กับต้นอ้อพาแซ่บแล้วนะเจ้า วันนี้ต้นอ้อจะพาเพื่อนๆมากินเห็ดเข็มทองนะเจ้า เห็ดเข็มทองอ่าพันเบคอนเจ้า แล้วก็ย่างซอสหม่าล่าเจ้า วันนี้ป้าน้องลูกบ่าวเจ้า พาลูกบ่าวมากินตัวชื่อน้องอย่างครับ น้องอย่างครับ
ปูไข่ครับ
<laughs> ไอกล้องกันลูก <laughs> ดึงเป็นกำเหมือนกัน มาก่อนตีจะไปกินกันนะเจ้า ต้นอ้อขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจต้นอ้อด้วยนะเจ้า มาเอามากินกันเลยเจ้า <laughs> ขยับมาให้ลูก <laughs> นางบอกว่าอยากกิน <laughs> เอาเลยครับ กินเลย เพื่อนๆมากินด้วยกันเลยนะเจ้า <laughs> หูดังขนาดนั้น ไส้กรอกเจ้าเผ็ดหรอ <laughs> เผ็ดไหมครับ
เผ็ดครับ
<laughs>
อืม
อืม <laughs> เผ็ดนะครับ <laughs> เผ็ดละ <laughs> กินน้ำหรอก <laughs> อันนี้ลูก อันนี้บ่เอากัน เผ็ดนะครับ เป็นไงครับรสชาติ
อร่อยครับ
อันนี้มากินอ่ะ ขยับมาหน่อย <laughs> ซอสขึ้นมาแล้วขึ้นจมูก สู้ไหม หืม
ยังไหวอยู่
ยังไหวใช่ไหมลูก จะรู้ก็ไม่บอก ปากเริ่มแดงแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว สู้ไหมอ่ะ
ไส้กรอกอีกสักชิ้น
อืม
พอแล้ว ไม่ไหวแล้ว เอาผักนะ
เอาผักลูก อืม อืม <laughs> อิ่มน้ำแล้วแม่ว่า
โอเค พอแล้ว
<laughs> ไม่สู้แล้วเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ไม่ไหวแล้วเจ้าเพชร <laughs> อ่ะอันบอ เอาอีกอันไหม
เออ
ไส้กรอกอีกอันไหม
ไม่เอาแล้ว
<laughs> ยกนิ้วก่อน อืม กระดาษทิชชู่เช็ดจมูก <laughs> จมูกไหลวะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอเค อืม ลูกบ่าวบ่ไหวแล้วเจ้าเฮ็ด <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะเจ้า ไว้ปะกันในคลิปหน้า เพราะว่ารอบหน้าน้องปูไข่จะมานั่งกินแหมต้อยก่อนเจ้า <laughs> โอเค บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า